คำถามที่สามจากคุณบูมนะครับ วันๆนอกจากทำช่องน้องซองทำอะไรอีกบ้างครับ
ซองเป็นคน slow life ครับ เริ่มต้นตอนเช้าด้วยการออกกำลังกายเบาๆ ป้าเดือนของมาส่งกันจ้า เสร็จแล้วก็เข้าไปเรียนตามปกติ เก่งมาก ส่วนหลังเลิกเรียนเนี่ย ก็ไปรับจ็อบเสริมหา connection ใหม่ๆ เรียบร้อยครับเจ๊ สวัสดีครับ ผมซองเดอะแบก มาดูกันนะครับว่าชีวิตผมต้องแบกอะไรบ้าง
เหยียบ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 มาทางนี้มาป้าได้ได้ครับ ป้า
เรียบร้อยครับเจ๊
น้อง รับงานพิเศษไหมจ๊ะ
ไหนข้อนี้เราต้องทำยังไงครับ
ทำในวงเล็บก่อน
เก่งมาก
แม่ไปทำงานก่อนลูก เดี๋ยวแม่รีบกลับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายมากครับเจ๊ แม่โดนแอบถ่ายอีกแล้ว
คลานให้เรารู้ได้เลย มันรู้มากเลยอ่ะ
อันนี้พ่อพ่อเอาทองคำมันใส่กี่ขวบ
ขึ้นไปกระโทษไปไป ไอ้ แม่ฝากของมาให้ร้านนึงว่าจะเอามาให้
หนูนั่งตรงกลางดีๆเออนั่งดีๆ
กินแล้วเนี่ย
เก็บเองอ่ะใส่งอกค่ะ นิ่งนิ่ง
เอาแล้วได้เลยนิดเดียว
พี่อมกดลงเนี้ยลง เดี๋ยวเขาขอที่จะ ลองมันแบบนี้ไม่ไหวหรอก
เดินไปเดิน แม่ตัวเบาจะตายโอ้โหวิ่งได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นไหมแล้วแบกแล้วเอาแม่ลงแม่ลงแม่ลง
ไม่
โอเคเดี๋ยวพาแม่ไปทำงานนะ
พาไปทำงาน
เก่งมาก
เดี๋ยวไปหาพี่เป๊ปเองวันนี้
เนี่ย
เ
ต่ออันนี้แบกพี่แล้วใช่ไหมต่อไปแบกพี่เบิ้มอ่ะ
พอ
แล้วพอแล้วจะแบกไง ลากไป
เธอทำไมเธอ
โอเคแล้วปิดมาก็นี้เดี๋ยว ครับ อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมก่อนด้วยนะ
พี่ ผมเผลอหลับไปเหรอ
ดูจากสภาพไม่น่าถามว่า เดี๋ยว พี่จะรอ แล้วเจอกันนะ หนึ่งแล้วกู มาครับ นี่เป็นขนมจีนน้ำยาด้วย แต่ถ้ากินขนมจีนอ่ะถ้าน้ำยาหมดไม่เป็นไรนะ
เพราะว่า
มาเอาที่ที่มีน้ำยา
คุณเหมือนเป็นยาวิเศษก็คุณคือคนพิเศษไม่ใช่ยาเม็ดไม่ใช่ยาน้ำแต่เป็นยาใจไม่เป็นใครที่ชนแต่ว่าคุณเป็นคนที่ใช่ alright yeah yeah เจ็บมาแค่ไหนเจอคุณก็หาย